สวัสดีครับ ย้อนกลับไปในเดือนสิงหาคมถึงกันยายนที่ผ่านมา ต้องบอกว่านี่เป็นช่วงวิญญาณตามติดของ The Miz อย่างแท้จริงเลยนะครับ เพราะไม่ว่าจะทำอะไรจะไปที่ไหน ก็จะมี Dexter Lumis ที่จ้องจะเล่นคุณอยู่ตามติดไปทุกที่เลยทีเดียว โดยช่วงนั้น The Miz ทั้งโดนขัดขวางการปล้ำ ทั้งโดนสะกดรอยตาม แล้วก็ลักพาตัว ขนาดว่าบ้านซึ่งน่าจะเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้วเนี่ย Dexter Lumis ก็ยังตามติด The Miz ไปเลยครับ พอเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับ The Miz แล้วมานั่งนึกดูดีๆ ก็พบว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา ก็มีเหตุการณ์ที่นักมวยปล้ำเปิดศึกกันแล้วตามยันบ้านมาแล้วนะครับ ซึ่งไม่ได้มาในแนวโรคจิตแบบคู่ของ The Miz กับ Dexter Lumis นะครับ แต่เป็นแนวที่แค้นกันโคตรๆ แค้นกันชนิดที่ว่ามีเรื่องกันในรายการเนี่ยมันไม่หนำใจ ขอตามไปราวีหาเรื่องถึงที่บ้านกันเลยทีเดียว ซึ่งถ้าเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ สิ่งหนึ่งที่การันตีได้เลยก็คือความดุเด็ดเผ็ดมัน แล้วก็เนื้อเรื่องรวมถึงแมตช์การปล้ำที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยครับ ว่ามันต้องเดือดแน่นอน และนี่คือ ห้า นักมวยปล้ำที่เคยมีเรื่องกัน ถึงขั้นตามยันบ้านกันเลยทีเดียว Samoa Joe กับ AJ Styles ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบแปด ในช่วงที่ Samoa Joe กับ AJ Styles กำลังเปิดศึกกันเพื่อแย่งแชมป์ WWE กันอย่างเอาเป็นเอาตายทางฝั่ง SmackDown นะครับ ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ย เวลาที่นักมวยปล้ำมีเรื่องมีราวมีความบาดหมางกัน การไฟกันหรืออะไรก็ตามแต่ ก็ควรที่จะเกิดขึ้นแต่บนเวทีหรือในโชว์ใช่ไหมครับ แต่ Samoa Joe พาให้ทุกอย่างไปไกลกว่านั้น การเปิดศึกในครั้งนั้นกลายเป็นเรื่องส่วนตัวขึ้นมาทันที เมื่อ Samoa Joe ทำสิ่งเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า นั่นคือการเอาครอบครัวของ AJ เข้ามาเกี่ยวข้องกับความบาดหมางที่เกิดขึ้นครับ ในช่วงก่อนที่ทั้งคู่จะได้ไฟกันในศึก Super ShowDown Samoa Joe เล่นสงครามประสาทกับ AJ แบบหนักหน่วงมากๆ หนึ่งในนั้นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน SmackDown เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะครับ ตามสคริปต์ที่วางเอาไว้ วันนั้นทั้งคู่จะต้องออกมาเซ็นสัญญาชิงแชมป์กันบนเวทีนะครับ แต่ปรากฏว่ามีแค่ AJ เท่านั้นครับที่ออกมายืนรอ หลังจากที่ AJ โปรโมไปได้สักพัก Samoa Joe ก็ปรากฏตัวครับ ไม่ใช่การเดินออกมานะ แต่เป็นภาพบนจอยักษ์ในสนาม ใช่ครับ Samoa Joe ไม่ได้อยู่ในรายการ แทนที่จะออกมาเซ็นสัญญาบนเวที Samoa Joe กลับทะลึ่งบ้องไปอยู่ที่หน้าบ้าน AJ ซะอย่างนั้น AJ เมื่อเห็นดังนั้นก็ออกอาการลุกลี้ลุกลนสุดๆ แต่ก็ทำได้ดีที่สุดเพียงแค่บอก Samoa Joe ว่าอย่าทำอะไรบ้าๆนะเว้ย สุดท้ายนะครับ segment นี้แล้วก็ SmackDown สัปดาห์นั้น ก็จบลงด้วยภาพของ Samoa Joe ที่กำลังกดกริ่งประตูหน้าบ้านของ AJ ครับ Bray Wyatt กับ The Miz The Miz นี่สมกับเป็นซุปตาดาราชื่อดังจริงๆนะครับ เพราะว่ามี เอฟ ซี ตามยันบ้านอยู่เรื่อยๆไม่เคยขาด ที่พูดแบบนี้ใช่เลยครับว่าเด็กสเตอร์ลูมิสไม่ใช่นักมวยปล้ำรายแรกที่ตาม The Miz ยันบ้าน เพราะถ้าย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเก้า The Miz เคยเผชิญกับความน่ากลัวและอันตรายยิ่งกว่ามาแล้วครับ เพราะคนที่ตามรังควาน The Miz ยันบ้านในวันนั้น ก็คือ Bray Wyatt ที่กำลังเป็นแชมป์ Universal อยู่นั่นเองครับ ใน SmackDown เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม หนึ่งใน segment ของโชว์ในวันนั้น คือการนั่งสัมภาษณ์พูดคุยระหว่าง The Miz กับเรเน่ยังนะครับ แต่ระหว่างที่การสัมภาษณ์กำลังดำเนินไป อยู่ๆมาริสก็ตะโกนเรียก The Miz ดังลั่น พอวิ่งไปหาเมีย และดูภาพของลูกสาวผ่าน baby monitor The Miz ก็ต้องพบกับภาพที่น่าตกใจครับ เมื่อเห็นว่ามีตุ๊กตาหน้าตาประหลาดอยู่ในเปลของลูกสาวด้วย นี่เป็นซีนที่นักแสดงทุกคนถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆ เล่นเอาเชื่อว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเลยนะ โดยคนที่น่าชื่นชมที่สุดก็คงเป็นน้องมอนโรลูกสาวของ The Miz ที่ตอนนั้นมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด เดือนเท่านั้นนะครับ ส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็นำไปสู่การเจอกันของ The Miz กับพี่เบรในศึก ที แอล ซี ผลการปล้ำเป็น The Miz ที่พ่ายไปครับ Seth Rollins กับ Edge Seth Rollins กับ Edge เนี่ยจะเรียกว่าเป็นคู่ปรับแห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยก็ว่าได้นะครับ ปีที่แล้วทั้งคู่เจอกันทั้งหมด สาม แมตช์ ซึ่งแต่ละแมตช์ก็เป็นแมตช์ที่สนุกและอัดแน่นไปด้วยคุณภาพทั้งนั้นเลยนะครับ ทั้งคู่เปิดศึกกันแบบดุเดือดมากๆ มีการนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อ เจ็ด ปีก่อน มาสานต่อได้แบบเนียนกริบไม่มีสะดุด โดยเซธที่ตอนนั้นอยู่ในร่างคนบ้า ตอนนี้ก็ยังอยู่นะ อยากพิสูจน์ว่าตัวเองคือของจริง ไม่ใช่ Edge เวอร์ชั่นโรงเกลือ นั่นจึงทำให้เซธลงมือทำสิ่งที่ล้ำเส้นไปเยอะเลยครับ ความบาดหมางที่เข้มข้นของทั้งคู่ถูกยกระดับขึ้นไปอย่างรวดเร็ว เมื่อเซธเลือกที่จะไปปรากฏตัวอยู่ที่บ้านของ Edge ครับ แถมวันนั้นบ้านของ Edge ก็ดันไม่ได้ล็อกประตูซะด้วย ทำให้เซธถือโอกาสเข้าไปนั่งอยู่ในบ้าน เดินชมนู่นชมนี่ เปิดตู้เย็นหยิบข้าวของเข้ามากินซะงั้น ชิลประหนึ่งว่าเหมือนอยู่บ้านตัวเองเลย เมื่อเห็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นผ่านจอยักษ์ในสนาม Edge ที่ดูอยู่ก็ออกอาการร้อนรนสุดๆไปเลยครับ ก่อนจะตัดสินใจวิ่งกลับไปที่หลังเวที โทรหาเพื่อนฝูงหาลูกหาเมีย เพื่อเช็คว่ายังปลอดภัยไหม โชคดีมากๆ ที่วันนั้นเมียกับลูกไม่ได้อยู่ที่บ้าน สรุปวันนั้นเซธก็ไม่ได้เจอหรือว่าได้ทำอะไรกับเบธฟินิกซ์และครอบครัวของ Edge นะครับ ซึ่งเดาว่าเซธก็น่าจะพอใจแล้วแหละ กับการเข้ามานั่งอยู่ในบ้าน และทำให้ Edge เป็นกังวลได้ขนาดนี้ John Cena กับ Edge เหตุการณ์ในข้อเมื่อกี้เนี่ย Edge จะโทษเซธไม่ได้เลยนะครับ เพราะไอ้การมีเรื่องมีราวจนถึงขั้นตามยันบ้านเนี่ยตัวเองเป็นคนทำตัวอย่างให้เขาเห็นมาก่อน โดยเหตุการณ์นี้ต้องย้อนกลับไปในปี สองพันหก ซึ่งเป็นปีที่ Edge กับ John Cena เนี่ยเปิดศึกกันลากยาวแบบแทบจะตลอดทั้งปี เรียกว่าตีกันจนเบื่อไปข้างเลย เมื่อการเปิดศึกที่ว่ากินเวลายาวนานสักขนาดนั้น เรื่องราวความบาดหมางของทั้งคู่จึงเลยเถิดไปได้ง่ายมากๆ Edge กับลิต้าตัดสินใจบุกไปที่บ้านของ John Cena ซึ่งก็ไม่ได้เจอตัวซีน่านะครับ แต่เจอคุณพ่ออย่าง John Cena ซีเนียร์แทน และหลังจากที่เข้ามาป่วนบ้านเขาจนหนำใจ Edge ก็จัดการตบหน้าเจ้าของบ้านก่อนจากไปหนึ่งดอกอย่างแรง ไม่ต้องสืบเลยครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะทำให้ซีน่าเดือดปุดๆขนาดไหน หลังจากเหตุการณ์ที่ว่าหนึ่งสัปดาห์ ซีน่าก็จัดการเอาคืนแบบทบต้นทบดอกเลยล่ะครับ กระทืบ Edge สมอบกระแตตุ๋ย ก่อนจัดการโยนทิ้งแม่น้ำไปดื้อๆ แต่ก็อย่างที่บอกไปในตอนต้นครับ ว่าปีนั้นทั้งคู่เจอกันทั้งปี เรื่องราวที่เล่าให้ฟังก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งแบบจิ๊บๆเท่านั้น Triple H กับ Randy Orton ในช่วงนั้น Triple H กับ Randy Orton มีโปรแกรมต้องเจอกันใน WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบห้า แบบมีแชมป์ WWE ของพี่ลูกเขยเป็นเดิมพันนะครับ และด้วยประวัติความเป็นมาของทั้งคู่ที่เกี่ยวข้องกันมาอย่างยาวนาน แถมยังเป็น Road to WrestleMania อีกเนี่ย การปูบทจึงจะออกมาธรรมดาไม่ได้เด็ดขาด ตอนนั้นพี่แย้จัดการกระทืบตระกูลแม็กแมนซะสิ้นสภาพเลยนะครับ เรียกว่าฆ่าล้างตระกูลกันเลยทีเดียว ป้าป่าวินกับปาติเชน โดนพี่แย้แจกฟรีคิกให้แบบทั่วถึง ในขณะที่เหยื่อรายสุดท้ายอย่างสเตฟานีก็โดนพี่แย้จับใส่ อาร์ เค โอ ตอนที่ออกมาดูใจพี่ชาย พี่ลูกเขยที่ถือคติว่าเตะพ่อตายยังพอคบ แต่ทำเมียที่เคารพเนี่ยคบไม่ได้ ก็เลยตามไปกระทืบพี่แย้ยันบ้านเลยครับ นี่น่าจะเป็น fight scene ที่น่าจะติดตราตรึงใจหลายคนมาจนถึงทุกวันนี้นะ วันนั้นพี่ลูกเขยเปิดฉากด้วยการใช้ค้อนปอนพังประตู จากนั้นก็ให้อารมณ์เหมือนหนัง slasher เลยครับ พี่ลูกเขยเดินหาพี่แย้ไปทั่วบ้าน พอเจอตัวก็อัดกันจนข้าวของพังเละเทะ ก่อนที่พี่แย้จะถูกเหวี่ยงทะลุหน้าต่างออกมา และคุณตำรวจที่ไม่รู้ว่าใครให้คิวเนี่ย ก็มาถึงแบบพอดิบพอดีอย่างกับรู้ใจ พี่ลูกเขยก็เลยโดนรวบไปในที่สุด พี่แย้บอกแบบนี้ทำมาทำกลับไม่โกง หลังจากนั้นเลยจัดการจูจุ๊บสเตฟานีสีภรรยาของพี่ลูกเขย ในขณะที่เจ๊แกสลบเหมือดนะครับ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาพี่ลูกเขยที่ถูกใส่กุญแจมือ ถูกบังคับให้ดูสิ่งที่เกิดขึ้นแบบขัดขืนไม่ได้ซะด้วย พี่แย้นี่โรคจิตใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย และนี่คือห้านักมวยปล้ำที่เคยมีเรื่องกันถึงขั้นตามยันบ้านกันเลยทีเดียว มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ายังมีเหตุการณ์ที่แค้นกันจัดถึงขั้นตามยันบ้านนี่ยังมีอีกไหม ถ้าตกหล่นอันไหนไปก็คอมเมนต์มาเพิ่มเติมให้ได้นะครับ คิดถึงเนื้อเรื่องแนวๆนี้เหมือนกันเนาะไม่ได้เห็นนานแล้ว แอบหวังลึกๆว่า Triple H ที่เพิ่งจะเข้ามาคุมงานจะเอาอะไรเดือดๆแบบนี้กลับมาใช้ให้ได้หายคิดถึงกันอีกนะ เพราะว่ามันก็เป็นเนื้อเรื่องที่ดูเดือดเลือดพล่านแบบใช้ได้เลยเนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ